ประสบการณ์ การขึ้นเขานะครับโดนผีอำคนว่า <laughs> ไปขึ้นจอบงูครับผมขึ้นจอบงูหาอยู่หากิน แต่ไปโดนผีอำผีหลอกนะฮะ ผีเฮ็ดจังไดก็ตีกับคน
อืม
โอ้ ผีสู้กับคนนะผม
นอนบ่ได้หมดคืนเนี่ย
นอนไม่ได้ทั้งคืนนะผมไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะฮะเพราะว่าต่อสู้กับผี <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนยางนะผมหลังจาก อี พี ที่แล้วลงไป หาหน่อไม้กลับไปทำกับข้าวที่บ้านนะผมก็คือเมนูต้มหน่อไม้จิ้มแจ่วนะฮะ พอหลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บในช่วงบ่ายผมก็มาหยอดยางต่อนะผมนี่อันนี้ก็จะเป็น ยางที่ผมหยอดแล้วนะวันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ วุ่นๆนะผมเป็นช่วงที่วุ่นๆเวียกงานเยอะนะฮะก็เลย ยังไม่ได้ขึ้นป่าไปหาเห็ดนะครับผมเอาไว้วันไหนว่างๆจะขึ้นไปทำ อี พี หาเห็ดนะฮะเมื่อเช้านี้ก็มีคนเอาลงมาขายนะผมได้กระต่าหนึ่งนะกระต่าบักใหญ่นะผมกระต่าใหญ่มาก <laughs> ก็ หลังจากนี้นะผมผมเสร็จธุระแล้วผมก็จะไปหาคุณลุงนะผมแกอยู่ที่ กระท่อมนะกระท่อมกลางป่า ไม่ใช่กลางป่าสิ กลางหุบเขานะผมแกอยู่ในกระท่อมกลางหุบเขาไม่รู้ว่าแกจะอยู่หรือเปล่านะคุณลุงที่ ดีดพิณเล่นกีตาร์ที่ผมไปถ่ายช่วงก่อนๆนู้นก็หลายวันแล้วแหละ คือจะชวนแกไปใส่เบ็ดนะผมใส่เบ็ดแล้วก็กินกาแฟอยู่ที่นาแกนะ ปลาก็ค่อนข้างที่จะเยอะกบก็เยอะนะผมไม่รู้ว่าแกจะว่าง ไปใส่เบ็ดกับผมหรือเปล่านะเดี๋ยวลองไป ชวนแกดูนะผม ผมก็จะลัดไปทางนี้เลยนะครับ คือสวน เถียงนาแกจะอยู่ ไม่ไกลจากตรงสวนยางป้าของผมนะนี่ก็ ข้ามไปนี้ขับรถไปประมาณสักห้านาทีก็ถึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ นี่ต้นยางก็เหลือกรีดประมาณนี้นะผม ป้าก็ให้กรีดอีกประมาณ หกเดือนนะผม อีกประมาณหกเดือนป้าก็จะโค่นต้นยางทิ้งผมก็จะไม่ได้มากรีดตรงสวนยางนี้แล้วนะฮะ ยางนี้ก็ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เกิดนะครับผม จนตอนนี้ผมก็ยี่สิบแปดปียี่สิบเก้าปีละ ฝั่งนั้นเขาก็ปลูกจนต้นยางใหญ่แล้วนะครับ ทางไปก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยทางดินแดงลูกรังครับผม แถวนี้ก็จะทำสวนยางทั้งหมดนะครับ มองไปทางไหนก็จะมีแต่สวนยางทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ โอ้โห สุดยอดทางไปนะผมนี่ก็จะเป็นทาง ทางวัวทางควายทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ จะเป็นทางเก่านะเก่าตั้งแต่ สมัยพ่อสมัยแม่นะครับผมนี่มันก็เลยเป็นร่องแบบนี้นะ ตรงนี้ลงไปก็จะเป็น เป็นหลุบนะผมบ้านผมเรียกว่าเป็นหุบมันเป็นหุบเขานะผมเป็นหุบเขาในป่านะ ลงไปก็จะลงไปเรื่อยๆข้างบนก็จะเป็นป่าสวนยางนะครับข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนา แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นภูเขานะครับถัดไปก็จะเป็นภูเขา ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านเรือนของคนนะครับ บรรยากาศดีมากนะ มองไปก็ เจอคุณยายครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่าแกทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะพา เลาะๆเละๆ ดูการใช้ชีวิตของคนที่นี่นะผมเนี่ย วิวภูเขาอันนี้ก็จะเป็นห้างเพืองของวัวควายนะเขาก็จะเลี้ยงไว้อยู่ตรงนี้แหละ วัวควายก็จะ ผูกตรงนี้ นี่ครับผมบรรยากาศบ้าน ในหุบเขานะครับ โอ้มีฟืนด้วยครับผมนี่ เหมาะแก่การ เอาไปดังไฟแคมปิ้งตรงนี้ก็จะเป็น หมาก ต้นปาล์มนะครับ เขาเอาไป ดังไฟก่อกองไฟนะครับเป็นเชื้อเฟือเชื้อเพลิงที่ดีเลยนะครับนี่ หมากปาล์ม บรรยากาศ แต่ช่วงนี้ก็ร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงนะ มันก็เลยร้อนนี่ข้างหลังก็จะเป็น วิวภูเขาแบบนี้เลยนะครับ คือภูเขามันใกล้สายตามากๆเลยนะเพียงแต่ว่ากล้องผมมันเป็น มุมกว้างครับผมเป็นเป็นกล้องมุมกว้าง มันก็เลยทำให้เห็นรู้สึกว่าภูเขานั้นมันไกลนะฮะ บรรยากาศดีๆเหมาะแก่การมา นั่งนอนแคมปิ้งมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถไถ มีเถียงนาน้อยด้วยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นการเผาถ่านนะครับคนเอาถ่านนะ โอ้เถียงน้อยน่ารักตะมุตะมินะผมไม่รู้ว่าเขา เก็บอะไรไว้บ้างนะครับเนี่ย อ๋อ อันนี้จะเป็น ต้นบวบครับผมในหมักบวบ เอาไว้แกง นะครับผมเอาไว้แกงใส่ปลาใส่นั่นใส่นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เป็นอิวเป็นเป็นงิ้วนะผมเป็นงิ้วเป็นฝ้ายนะนี่เป็นฝ้ายเป็นงิ้วเป็นฝ้าย น่าน่าจะแยกครับผมงิ้วก็ส่วนงิ้วฝ้ายก็ส่วนฝ้ายนะอันนี้ก็น่าจะเป็นฝ้ายนะผม แต่เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นงิ้วนะผมนี่ในของงิ้วนะที่เอาไปยัดหมอน ยัดผ้ายัดหมอนนะครับ เขาก็จะปลูกไว้ในตามสวนนะผม ปลูกไว้ตามสวนนะ นี่โอ้ยอันนั้นก็จะเป็นสระนะผมสระ มีพืชผักสวนครัวนะผม ผมเคยมารอบนึงแล้วบรรยากาศดีมากในช่วงเช้าๆนะครับ ถ้าเอาเต็นท์มากลางครับผมเอาเต็นท์มากลางนะ เอาเต็นท์มากลางตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปสาดไปข้างบนนี่โอ้โห อย่างแจ่มนะผมเนี่ยกลางเต็นท์ตรงนี้นะ เราก็จะเห็นตรง ภูเขาต้นตาลนั่นไงครับกระท่อมของ คุณลุงครับผมนู่นอยู่กลาง กลางป่าจริงๆนะผมกลางป่ากลาง กลางป่ากลางดง ล้อมรอบด้วย ทุ่งหญ้าที่เขียวขจีนะผมเนี่ย ถ้าเอาโดรนมาบินในช่วงเช้าๆนี้อาจจะเห็นหมอก ปกคลุมหมดเลยนะครับถ้าเป็นช่วงนี้นะก็จะเป็น ปลายฝนต้นหนาวนี่ก็ จะหนาวสุดๆนะผมตรงนี้นะ แกก็ไม่รู้ว่าฟังเพลงอะไรนะผมเพลงนี้ก็ มาจากแสงโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้มาจากวิทยุนะเปิดใช้วิทยุแล้วก็ใส่หอกระจายข่าวนะฮะ ไฟเข้าไม่ถึงนะผมสัญญาณมือถือก็ มีบ้างเป็นบางเครือข่ายนะครับ ก็สามารถโทรได้นิดหน่อยนิดนิดที่นิดจริงๆนะ คนเอาถ่าน มีคนอยู่นะผมมีคนอยู่ตอนแรกคิดว่าคนไม่อยู่นะฮะ โอ้มีจีโร่อยู่บ่นี่
สามตัว
โอ้จีโร่สามตัวนะครับ โอ้ แม่เท่าทมมวยนะผม มวยบรโหด
พูด
อ๋อโหดนะผม เป็นการทมปากโหด
อะไร
หวดก็สานเองนะครับหวดสานเองเวลามันพังมันเพก็ซ่อมเองนะฮะ หวดนี่ก็ เริ่มต้นแปดสิบบาทแม่นบ่
สองร้อย
สองร้อยโอ้ นึกว่าแปดสิบบาท
สองร้อย สองร้อยห้าสิบเออนะ
อู้สองร้อยห้าสิบ
เออ
ซ้ำนี่ก็สองร้อยห้าสิบเลยนี่
อืม
โอ้โห นึกว่าแปดสิบบาทนะครับ
จังเอ็ดเอาของเก่า
กะว่าจะต่อนะผม กะว่าจะต่อเอาเหลือสักแปดสิบบาท โอ้กว้างขนาดเนาะเถียงเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศเถียงนาน้อยคอยรัก มองไปทางนี้ก็เห็นภูเขาเลยนะครับนี่ ข้างหลังเป็นฉากภูเขาเลยนะ บรรยากาศ ดีๆวิวดีๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ยังไม่ถึงนะเมื่อกี้ก็แวะนะผมก็เลยยังไม่ถึง อีกประมาณ สองร้อยเมตรนี่แหละครับก็ถึงแล้วนะ นี่บรรยากาศทางไปนะครับเราก็จะ ผ่านทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวสักวันจะมานอนนะผมสักวันจะมานอน เอาบรรยากาศนะ เห็นแต่หลังคาแวบๆนะผมไม่รู้ว่าแกจะอยู่ไหม โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็มาพบมาโพมาถึงแล้วนะครับนี่ กำลัง <laughs> กำลังเหลาไม้คันเบ็ดท่าผมเลยนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ชวนนะครับผมยังไม่ได้ชวนนะแต่ว่า เหลาไม้คันเบ็ดรอแล้วนะฮะนี่ เอจากหลังมือนี่
สามสิบ
โอ้สามสิบหลางนะผม ใส่สามสิบหลางนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำคันเบ็ดนะครับผม วิธีการทำคันเบ็ดเอาไว้ใส่เบ็ดปลาได้
เห็ดกบก็ได้
เบ็ด เบ็ดกบก็ได้ครับผมนี่ยาวมากประมาณ ประมาณเมตรได้บ่
เออมิดแล้ว
เออน่าจะประมาณเมตรเมตรประมาณเมตรสามสิบนะผม เนี่ยประมาณนี้แหละโอ้ ยังไม่ได้ชวนนะตอนแรกกะจะมาชวนใส่เบ็ดนะฮะ แต่คันเบ็ดยังไม่เสร็จนะฮะน่าจะยังไม่ได้ใส่ น่าจะอีกประมาณสองสามวันนะฮะนี่ กบใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่แล้ว
โอ้กบใหญ่แล้วนะครับผมโอ้ยได้การได้การ เดี๋ยวจะมา ชวน รอรอทำเบ็ดเสร็จก่อนนะครับผม <laughs> ตอนนี้เบ็ดยังไม่เสร็จนะ เบ็ดยังยังเหลาอยู่ ก็เอาสามสิบหลางนะครับ นั่งรับบรรยากาศดีๆครับผมแดดประมาณช่วงบ่ายสองโมงนะครับนี่ แดดช่วงบ่ายสองโมงนะ คือถ้าไปอยู่กลางนาก็จะก็จะร้อนนะผมแต่ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้มันมันไม่ร้อนนะมันบวกกับอากาศเย็นด้วยนะครับเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดีนะครับเดือนตุลาคม ลมหนาววอยๆ เสียงใจลอยคิดฮอดผู้สาวนะฮะ มีน้องหมามาเผานำ
เราอยู่จ้ะ
อืมงูใหญ่ไปใส่แล้วงูใหญ่นะ
ขายแล้วเช้านี่
โอ้งูใหญ่คายแล้ว
เขาเก้มาเราเอาไปเลย้
โอ
หมานเลย
หมานเลย
เออ
เขาเป่านะครับผม มีตัวทดแทนนะผมตัวหนึ่งไป ตัวหนึ่งก็มานะผมพร้อมลูกน้อยนี่ เพิ่งเอาลงมาจากภูเขานะครับผมเพิ่งเอาลงมาจากภูเขานะน่าจะ ได้ลูกอยู่ในภูเขาไปพบเจอพอดีก็เลยเอาลงมาด้วยนะผม
ยันหมาจอกกินหมดเลย
อืม กลัวหมาจิ้งจอกกินนะผมหมาจอกหมาในหมาในป่านะผม ถ้าอยู่ในบ้านเขาเอิ้นหมาเฮิรนหมาเถียงครับผมนี่หมาบ้านหมาเถียงถ้าอยู่ในป่าก็หมาจิ้งจอกหมาในนะครับ กินจะบอกกาแฟ
แล้ว
กินเลย โอ้ยบ่จิชวนกินอีสะดอก
ดังไพ่ก็ได้ดีนี่กระจอกก็ดี
กินอีโลเป็นหยัง
กิน
เออกินอีก็อินมาไม่ได้ใส่เบ็ดก็ จะชวนกินกาแฟอีกแล้วนะครับผมเพิ่งกินอิ่มนะผม จอกก็คลาสสิกมากๆเลยนะครับนี่จอกแกคลาสสิกมากเลยไม่รู้ว่าใช้กี่ช่วงอายุคนนะครับดูจาก คาบ คาบแก้วคาบกระเหมานะฮะ หลายๆอายุคนเลย
สารพิษในบ่มีแล้วว่า
สารพิษนี่น่าจะตกค้างไปหลายคนแล้ว
สารสารพิษมันไฟไหม้หมดแล้ว
โอ้
มันไฟไหม้หมดแล้วสารพิษ
โอ้ไฟไหม้เนาะ
หมดเนาะแล้วกินกาแฟเสร็จ ใส่ไฟฟ้าเลยเหรอนี่
โอ้
ไฟฟ้าบ้านเฮานี่
อันนี้คือ เหล่าเซตแล้วก็
รถไฟ
ล้นบ่
รถในเร็วอีก
โอ้
บ่หมานเลย
บ่ล้นบ่หมาน อียา
แต่ล้นไฟมันก็มาเนี่ย
โอ้กาแฟสุกแล้วนะฮะกาแฟสุกแล้วเอาไว้น้ำสุกแล้วนะฮะ พออยู่ว่าสองซองนี้หรือสามซอง
อ้าว โอ้
โอ้โห ถ้าบุพอก็เอาอีกาแฟนี่
โหเลยเนาะ
บริญญาได้นี่เพิ่มตลอด
อืม อ้าว จะจอกแบบของกาแฟช่องเบ็ดนี่นี่
เน็ตกาแฟเด้เน็ตกาแฟสูตรใหม่
โบ
เข้มข้นอร่อยเลยแหละสูตรนี้นะ
อ๋อ สูตรนี้ก็ไม่เคยเห็นเธอ
กินแล้ว ดีด ดีดตีลังกาเลยแหละกินรุ่นนี้ กินรุ่นนี้ดีดตีลังกาเลยนะครับ
เป็นไรผลมันนะบอก
ผลไม่มีครับตอนนี้ผลไม่มีมีแต่หนาวหนาวอย่างเดียวนะครับตอนนี้ มีแต่หนาวกับหนาว พิลึกแก้วโอ้โหคลาสสิกมากเลยครับแก้ว ประสบการณ์ การขึ้นเขานะครับโดนผีอำคนว่า <laughs> ไปขึ้นจอบงูครับผมขึ้นจอบงูหาอยู่หากิน แต่ไปโดนผีอำผีหลอกนะฮะ ผีเฮ็ดจังใดก็ตีกับคน
อืม
โอ้ ผีสู้กับคนนะผม
นอนบ่ได้หมดคืนไหม
นอนไม่ได้ทั้งคืนนะผมไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะฮะเพราะว่าต่อสู้กับผี <laughs> ผีแปลงร่างแปลงกายมาเป็นพระนะฮะ ตีกับพระพร้อมกับมีนะครับโอ้สุดยอดดีคนเก่งนะผมคนเก่ง อยู่ในป่าในเขานะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ
สงชัยเพ้นบ่ได้จำก่อนนะเนาะ
อ๋อสิแมน อ๋อทุกทุกที่อ่ะเวลาเรากินข้าวเราก็ต้องจำเนาะ
เออบัดนี้เพิ่นว่าสิบ่จำนะ
อ๋อ ไม่ได้จำข้าวให้ผีกินนะครับสงสัยผีหิวข้าวด้วยก็เลย
ยานอยู่
มาอำนะผมมาอำมาหลอกมาหยอกนะฮะ
แบบไปนอนนั้น เจ้าทีแล้วผัดโบโบครบเจ้าทีนะเขาสิยันนั่นนี่นี่ไง
อืม บอกครอบเขาเนาะ
เออ
อืมบอกครอบเจ้าทีว่าไปขอนอนขออยู่ขออาศัยเนาะ
เออมานอนนี่เด้อนี่นี่นะก็บ่จัก
อืม ทุกที่มี
แต่ว่าเขาละลายลายอยู่ว่ะ
มีเจ้าที่นะฮะ อืมโดนมาแล้วหลายราย
นี่น้อยดำโอ้ไม่นี่เนี่ยเทงเทงนั้นชื่อ
ตรงบริเวณ อืม
ว่ะ ไม่จะยานแท้ แต่หนาวไปนอนพอดี เอามาขึ้นไปหางูไปก็จะตีศอกขึ้นฮอดพุนเจงพอดีไปเจอ สวยจงลงเล่งอยู่ โอ้ยกูหากรับมือจะเว้นปุ่นหลูนี่
อืม
นกน้อยตื่นซักน้อยตื่น
มาผมหลังจากที่ เมื่อกี้นะครับ ก็ได้ทำการเหลาคันเบ็ดนะฮะตอนนี้คือเหลาเสร็จแล้วนะประมาณ สามนาทีสี่นาทีครับผมก็เสร็จไปแล้วประมาณ สามคันนะที่เหลือตอนนี้ก็เผานะผมนี่ เผาคันเบ็ดนี่ก็เพื่อที่จะให้
หล่น
คันเบ็ดมันอยู่ทนนะครับ
หล่นไผ
อืม ล้นก็ได้ <laughs> อ่าบ้านบ้านผมเอิญล้นนะผมบ้านผมจะเรียกลนแต่ถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียกว่าขางไฟเผาไฟนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มอดมันกินนะผมจะเป็นตัวมอดนะจะเป็นมอดที่ชอบไม้ไผ่นะฮะ อันนี้จะเป็นวิถีชาวบ้านนะครับป้องกันการเกิดมอดนะครับไม่ให้มอดมันมาเจาะไม้ไผ่นะมันจะ ลดกลิ่นหอมนะครับปกติไผ่จะมีกลิ่นหอมนะครับเวลาเราทำเป็นคันเสร็จแล้วมันจะหอมมากนะครับเราเป็นคันนะนะ นี่ก็จะเป็นวิถีชาวบ้านนะผม วิถีมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะฮะ โดยการป้องกันโดยไม่ต้องใช้สารเคมีในการเจือปนลงไปสู่ในไม้นะฮะ วิถีบ้านๆเลยนะครับ เผาไฟลนไฟคันเบ็ด เผาแล้วก็เซ็ตบ่มานี่
เฮ้ยจับ โอ้ย
<laughs> นึกว่าบ่ฮ้อนซะดอก นึกว่ามือแข็งแกร่งนะผมนึกว่าแข็งแกร่ง
หาจับเนาะ
อืม
มันฮ้อน
มันร้อนนะผมมันร้อน อันนี้จะเป็นกระบวนการเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะเอาสายแล้วก็เบ็ดมาผูกกับ คันนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิผูอยู่บ่นี่
มันจะพูดเร็ว
โอ้มือใหม่เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
โอ้อันนี้ก็คือ ขางไฟไว้ก่อนนะผมเผาไฟไว้ก่อนแล้วค่อย
หามันแห้งมันหยั่งแล้ว
อ่า ผูกที่หลังนะครับรอให้คันเบ็ดมันแห้งกว่านี้ก่อนนะครับอันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสดๆใหม่ๆเลยนะครับนี่ เศษตอกก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ วิถีแบบนี้หาดูไม่ได้ง่ายนะครับนอกจากชีวิตที่อยู่ในชนบทจริงๆนะฮะนี่ อยู่ในเมืองในอะไรก็ไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่า ถ้าในเมืองเขาทำขายก็อาจจะ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แต่นี้ก็คือจะเป็นวิถีชาวบ้านของผมนะที่ป้องกันการ ไม่ให้มอดมากินคันเบ็ดนะครับ
วิธีเริ่มทำ
อืมมันเป็นเป็นวิธีนะผมผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะฮะนี่
วิธีเริ่มทำ
เขาเห็นนั่นเขาแซนแซไม้บ่ให้มอดกินนะเขาใส่น้ำยาเลย
<coughs> น้ำยานะมัน
อืม มันเป็นน้ำยามันเป็นสารเคมีนะฮะ
สารเคมีมันละป่าชูมาใกล้เบ็ดเขาเลย
อืม ถ้าเราใส่สารเคมีในไม้ไผ่ปลามันจะ ไม่มาติดนะผมไม่มาติดไม่มาใกล้คันเบ็ดของเรานะ
อะไร
ฮ้อนทั้งไฟฮ้อนทั้งแดดนะผมตอนนี้ <laughs> โอ้ ฮ้อนอยู่บ่
โอ้นั่นเลย
<laughs> นึกว่าบ่ฮ้อนซะดอก โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะผมก้อนหินนี่ก็เหมาะมากๆเลยนะฮะของผมก็จะเป็นเก้าอี้นะครับที่ผมพกติดมาตลอด แต่แกนี่ก็คือมีหินเอาไว้สำหรับนั่ง
แล้วคันเบ็ด
นั่งเหลาคันเบ็ดนั่งชิลเลยนะผมเนี่ยตรงนี้เป็นนั่งชิลสงสัย เบรกมาครับผมสงสัยเบรกงัดเบรกมาไว้ตรงนี้นะไม่รู้ว่าเบรกมาได้ยังไงนะฮะ
งัด
<laughs> งัดนะผม
เอาไม้งัดมา
โอ้เอาไม้ผมเอาไม้ท่อนใหญ่ๆงัดมานะครับน่าจะประมาณ สองคนก็ไม่ตีครับผมผมงัดก็ยังบ่ตีนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ สุดยอดพลังงานนะผมไม่รู้ว่าเอาพลังงานมาจากไหนนะ จากว่าบ่ายนมแห้วแล้วก็มางัดขี้ดินกับบ่จักเนาะ
เออ
<laughs>
มุดนมมันก็แห้งแล้วล่ะ
โอ้ดูดนมแล้วก็แห้งเลยเพิ่นว่านะครับ
ลังแล้วก็มาเลยแหละ
อืม นี่ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทำลายหลักฐานด้วยการเผานะผมนี่อันนี้ก็จะเผานะ ก็จะไม่ได้ ทิ้งที่อื่นนะก็จะเผา ใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ เอามาก็ต้องใช้ประโยชน์ได้หมด
เอาไปน้ำภาคไปน้ำเนาะ โอ้ภาคภาษาเขา
นี่ครับผมคันเบ็ด จากที่ใหม่ๆนะครับจากที่ใหม่ๆก็เป็นสีแบบนี้เลยนะผมสีเก่าๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะตากแดดตากลมประมาณอีกหนึ่งแดดนะฮะ นี่อันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับรออีกหนึ่งแดดแล้วค่อยจะมาใส่ สายนะผมนี่ใส่สายตรงนี้นะครับเขาก็จะทำเป็นข้อ
ไปเขาไปแล้วมันสิหมานล่ะเขาว่าไปสิเลย
แล้วก็จมคาถาไปด้วยนะผมคือแถวบ้านผมเขาก็จะมีคาถาของเขานะฮะเวลาทำเบ็ดเขาก็จะจมคาถาไล่มนต์นะผมไม่รู้ว่ามนต์อะไรนะครับไม่รู้ว่ามนต์ดำมนต์ สัมมปินะผม <laughs> แล้วก็จะหากินหมานนะผมเบ็ดคันนี้ก็จะหมานไปเลยติดเบ็ดติดปลานะฮะ
แล้วก็หมานแล้ว
ก็จะมีประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ใส่เบ็ดนะฮะ ก็
กำลังถ่ายจังหวะกำลัง
มา กินกาแฟนะผมกินกาแฟกะว่าจะมาชวนใส่เบ็ดแต่ว่าเบ็ดก็ยังไม่เสร็จนะฮะ เอาไว้รอบหน้าครับผม รอบหน้าน่าจะ ได้ใส่นะผมรอบหน้าน่าจะได้ใส่แบบเสร็จสมบูรณ์นะฮะ รอบนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะผมไว้เจอกัน รอบหน้านะฮะ